ไหน
สวัสดีครับผมเพชรไทยแลนด์อ.กิจเกษมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณสามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มอราชภัฏสุรินทร์ครับ
ก็คือกลับไปซ้อมที่มอแล้วแล้วอยู่นั่นมีใครเป็นผู้ปกครองเรามั่ง
ก็มีแก่นเพชรมีบัวแก้ว
ก็เพื่อพี่ๆน้องในค่ายที่เรียนวิไลอยู่ที่นั่นช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
มีสอง ยี่สิบสี่ปีครับ
สูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ก็ประมาณหกสิบเอ็ด
มวยสไตล์ไหนครับ
ก็เดินได้ถอยเป็นครับ
วันนี้ต้องมาเจอรุ่นพี่นะเสาโทไม่เคยต่อยกัน
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็เห็นพี่เขาชกตลอดครับ
อ่าเขามวยสไตล์
ก็มวยบู๊มีศอกครับ
อ่าวันนี้มาเจอรุ่นพี่วางเกมวางแผนให้ดี
ก็รอดูบนเวทีครับ
อ่าล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่ไหนครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยจากกัวครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะครับ
ชนะจากกัวเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้เหลือร้อยยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับ
โหบีบไหม
ไม่ครับต่อยได้หมด
อืมได้อยู่ถ้าร้อยยี่สิบเอ็ดนี้ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
สัก น่าจะเกือบปอนด์นะครับ
ก็คือมาวิ่งอะนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้าร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่าย
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ห้าหกโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
หลักร้อยครับ
ร้อยบวกแล้วเนาะคนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
เด็กสุรินทร์อ่ะฝากเชิญช่วยแฟนครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์และ เอฟ ซี ทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้เต็มที่ครับ
อ่ะขอโชคดีนะครับ